ตลก
โอ้โห กิดกิดไปจนไปถึงฟ้าเลยไปถึงโลก
ไอ้โน้ต ขา
อะไร
โอ้โอ้ อุ้ย
โอ้โอ้โอ้
เหยียบ
โอ้โอ้โอ้อะอะ
ไอ้โน้ตเป็นคนพากให้ ยังไงต่อครับพี่โน้ต เต้นใหม่จะเสร็จหยอแล้ว
พวกเรามีก่อนให้นาย เย้
กอดอะไรเหรอคะ
โอ้
สนุกจังเลยเย้สนุกจังเลย
เย่สนุกจังเลย
สนุกจังเล
เย่สนุกจังเลยว่าซะ
ย
น้องจะลง น้องจะลงอยู่ได้น้องก่อน ไอ้ก้า ก้าทำท่าเต่างอยให้ดูหน่อย ที่ตูดชนอ่ะ ดู
โอ้ยเกือบตก
เอา
อะไร
โอ้
ไม่ต้องให้เอาคืน
เอาแล้วออกออก
หนักไหมล่ะ
หนักมากเอากล้องเอาเลย
หนักมาก
หนูมากล้องออกแล้วเอากล้องเลย เอาเอากล้อง
เป่าอะไรก้าว
เอากล้องเลยเอากล้องอยู่
เป่าอะไรก้าว
เก้า นี่ บังกล้อง เตะสองนาทีเลยยังไม่ขาดเลย มึงดูกูดี
โอ้ยของมึงมันเป็นหลายต้นเนาะของกูมันเป็นแค่ต้นเดียว
อ้าวได้ เตะแค่อันนี้อันเดียวกัน
อุ้ย ไอ้โนด เอาอีกแล้ว อ่าอุ้ย ก้าวเก็บดอกไม้มาให้พี่เร็ว เก็บมาเยอะๆเลย
โอเคเดี๋ยวเอามาวางโต๊ะ
วันนี้เด็กแกล้งนะครับ
วันนี้เด็กแกล้งนะคะ
เด็กแกล้ง
เด็กแกล้ง
เด็กแกล้งนั่งหลัง
เด็กแกล้งอยู่ข้างหลัง
มีแกอยู่ข้างหลังฉันด้วย